ใบพลูจะขึ้นวัดเองนะครับ ใบพลูไปสาย
ไปใส่ลูก
ไปสายลูก
ไหว้พระ
ไรว่า
เออจ้า
ไปไหว้พระ
ค่อยๆลูกมันสิล่ม ค่อยๆเดิน
ใบพลูจะไปไหว้พระ
ว้า
ไหว้พระนะคะ
กา
ขึ้นบันไดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบขั้นนะคะ
นาง นาง
เหนื่อยไหม
อะไร ไปไป ปะ ปะ
ค่อยๆ ลงมา ไปถึงแล้วค่ะ
นี่ใกล้ถึงแล้ว
เอ้ย สาม เจ็ด เก้า
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า เฮ้ยลูกเอ้ย
เก้า
เก้า ไม่ต้องลงมาลูกมันเหนื่อย
อ่าพี่เพลง
อ่าหนูเก่งมากค่ะหนูขึ้นเองได้
เหนื่อยไหมครับ
สุดยอดเลยค่ะลูก อ่ะ
อืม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 
อืออือ
อืมหลังเลย
ม่วนจังเลย
มวนจัง โอ้ เดินขึ้นแล้วก็ยังวิ่งอีกนะครับเก่งจังเลย
อ่ะ
อ่าตอนนี้เราอยู่ข้างบนวัดภู นะครับวัดภูหล่น ไปพูดลงมาหนี
เขาเร็ว
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปสวย อ่ะถ่ายพี่นายด้วย จ้า จับลงจ้า เก่งมากลูก จับลงอีกเลย จับลงอีก จับลงจับลงจ้า จ้าก่อนนั่งลงจ้าก่อน
ไม่ได้กับ ไม่ได้กับอายมามาเรียกกับอายมา
มาเล่นกับอ้ายมะ
ไม่ได้กับอาย มาเรียกกับอายมา เรียกกับอายมา เรียกกับอาย น้องให้น้อง มาเรียกกับอายมา เรียกกับอาย
มาเลยกาย
โอ้
อืม
ไปรู้เขาจะตัดนาย
หยาดบ่เฮ็ดให้ไว
ไปรู้ไว้
ได้ตาข้างเดียว
ตัดนาย
อืม
ตาไผว่าเสีย
มามาเล่นกับไอ้มา
อืมภูเขา
ตากู
ภูเขา โอเคครับ อืม ลุก ลุก
โอ้ยมุมนี้สวยมากเลยพ่อ
วัดภูหล่น
ฮะ วัดภูหล่นค่ะวัดภูหล่น